วันนี้ขอสามใช่ไหม
วันนี้ขอสามเหรอ
เพราะว่าวันนี้พกตังค์มาเยอะ
อ่าได้ เฮ้ย พอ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 
ต้องจับต้องจับ
ประมาณนี้
อันแน่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวข้อสอบเป็นอะไรก่อนข้อสอกนี้ต้องมาโดนนมตลอดเลย
ไม่เป็นไร
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เนื้อหามีคำพูดจาทะลึ่ง ลามกอนาจารพวกโลกสวยอย่าเพิ่งมาเสือกดู แล้วอย่าให้กูรู้นะ ว่ามึงมาแอบดูกูจะฟ้องพ่อมึง แต่ถ้ามึงจะดู มึงไปตามพ่อ แม่ มึงมาดูด้วย กูเตือนแล้วนะ ไอ้สัส
เสียเอากี่คนเสีย
วันนี้ขอสามใช่ไหม
วันนี้ขอสามเหรอ
เพราะว่าวันนี้พกตังค์มาเยอะ
อ่าได้งั้นเดี๋ยวผมจะเลือกมาสามคนเลยนะ
เน้นนมอย่างเดียวเน้นนมอย่างเดียว
เน้นนมอย่างเดียว
เออ
เฮ้ย พอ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  แล้วจับไม่ปล่อยด้วย
ตั้งค่ามันจะคนนี้
ไม่ได้ไม่ได้ให้เขาพูดไม่ได้ เออให้เขาพูดไม่ได้
คนนี้เหรอ
อย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับยังไม่ให้จับ
ยังอีกเหรอ
เออ
ใจร้อนแล้วอ่ะแม่งเอ้ยตัดใจยากว่ะ
จะได้จะได้เลือกจริงๆแล้วนะเสีย
ยังมีอีกเหรอ
คนต่อไปเลย
โอ้โห ไอ้คนไอ้ไอ้
อันนี้ของแดง
คนนี้คนนี้ก็แย่นะ
โอ้ย
เกือบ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 
สเปคเลยแม่เสียพอแล้วพอแล้ว เอ้ยพอแล้ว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 
เฮ้ย คนนี้ก็คนนี้ก็หุ่นดีนะ
เฮ้ยพอพอพอ
ดมได้ไหม
ไม่ได้ดมไปแล้วดมไปแล้ว
แต่น้องแต่เมื่อกี้น้องบอกดมได้นะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมไม่ให้เฮ้ยเลือกคนไหนจากที่สัมผัสแล้ว
คนน้องคนเมื่อกี้เนี่ย
คนสุดท้ายนะ
อ่ะเจ้าหุ่นท้วมกว่ากว่าที่ผ่านมา
อ่า
แต่ว่าเสียงน้องเขาเซ็กซี่กูชอบ
เฮ้ย
คนแรกหุ่นดีคนแรกหุ่นดีแต่ว่าเสียงยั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 งไม่เล้าเท่าไหร่
อ่าอ่าอ่างั้นเอาเอาเอาเป็นคนสุดท้าย
คนสุดท้ายคนคนสุดท้ายเนี่ยเหมือน
มันเหมือนคนที่บ้าน
มี มี มึงมึงมึงสมควรพูดไหม
สเปคมึงนะไม่หนีจากคนที่บ้าน
มีน้ำมีนวล
อ่า
แล้วก็เสียงค่อนข้างที่อะเซ็กซี่ มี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 เสียงแหบๆหน่อยมันเล้าใจ อ่า
นั่งอะเสียเลยเอาเสียเยอะไปเสียเปิดตาได้เลยเปิดตาได้เลย นี่นี่คนนี้
พี่ว่าแตกต่างปะแตกต่างแตกต่างจากคนที่บ้านไหม
ไม่แตกต่าง
มันก็คล้ายๆกัน ได้กลิ่นเนี่ยกลิ่นคือกลิ่นเนี่ยหอมทุกคนแต่ว่าสัดส่วนเนี่ยคนที่สองที่สามเนี่ยก็หุ่นดีแต่ว่าคนสุดท้ายเนี่ยอวบๆมีเนื้อมีหนังหน่อย
คือสเปคเลย
คือคือ
โดนหน้าขย้ำ
ทางของกู
เฮ้ยพี่พี่ต้องนั่งตรงกลางใช่ปะ ต้องนั่งตรงกลางอยู่ว่าเออ เนี่ยเออ
ไม่ไม่ของพี่ฝั่งนี้ของพี่ฝั่งนี้
อ๋ออ๋อ เสียเรื่อง เสียเรื่องเพราะว่าวันนี้ถูกใจเสียวันนี้วันนี้มาพร้อมเปย์อยู่แล้วคือดื่มเนี่ยไอ้ที่เขาบอกว่าร้อยดื่มเนี่ยเดี๋ยวมึงเจอวันนี้ของจริง
ดื่มไปเท่าไหร่
ดื่มมาร้อยสามสิบบาทโคตรถูกระดับเรามาเลยดื่มมาร้อยสามสิบนี่ถือว่าถูกมากนะ
เสร็จตังค์
เสียตังค์เสียตังค์หลังตู้เย็นหนูระดับเสียมา
แต่หลังตู้เย็น
จริง
รูดมาให้หมดด้วยนะ
โอ้ยแน่นอนอยู่แล้วสัดส่วนนะ
สามหกค่ะ
ทำสามหกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถือว่าโอเคนะโอเคกับตัวเราอันนี้อันนี้คือ
สามสอง
ดั้งเดิมไหมนะ
ไม่น่าจะสามสองนะคะ
ทำไมอ่ะไม่ใช่สามสองหรอ
อัพขึ้นมาแล้วน่าจะสามสี่
งั้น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 ผมไม่เชื่อ
ต้องจับต้องจับ
ประมาณนี้
ไปแล้ว
อันแน่
เฮ้ยฝาเดียวเหรอ
ฝาเดียว
เฮ้ยระดับเสียเดียวเหรอ
เมื่อกี้เขาสองฝานะ
เออ
โอเคงั้นเสียก็เอาไปช็อตเต็มช็อตเลย
ฝาเดียวแหละฝาเดียวแหละ ใจเย็นสิไปใจร้อนเสร็จแล้ว
เดี๋ยวไม่เมาเดี๋ยวไม่เปย์ดื่มพวกหนูทำไง
ต้องกินใช่ไหม
ต้องกิน
แค่น้ำหมักเองเสีย
เนี่ยทำเสียเซ็กซี่หน่อยเวลาเสียกินอ่ะ
กินหน่อยนะ
เฮ้ย ไม่พอผมว่านี่นี่
เสียกินนมหนูก่อนไหม
เอออย่างนี้ได้ไหมอ่ะ
ไอ้เหี้ยแค่กูทิปตารู้เลยนะ
เอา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 เลยเอา
ต้องกินแล้วแหละ
วันนี้วันของเสียเลย
ยืนหน่อย
อมอมหมดเลย
อมหมดเลย
เอออมอมหมดเลย
เสียกลัว
อย่าลีลาอมเลย
เออเอาอย่าลีลา
เดี๋ยวมันหก
อมเนี่ยอมแก้วหรืออมหัวนม
อมแก้ว
บอกให้ถูกก่อนเพราะจะเสียเดี๋ยวเสียเลี้ยงอมหัวนมนะ สมแล้วที่เสียเรื่องมา
อ้าว
เด็กคนนี้ใจถึง
เนี่ย
เหมือนแบบเจนี่
จับ
กินธรรมดาได้หรอ
ตลอด
ธรรมดาได้หรอน้องก็
เออ
ไม่ผมเห็นแล้วจะเป็นลม
เจ็บไหมคะกระแทกที่คอ
กินยังไงดีอ่ะ
อมไปเลยก็ได้
เอางี้เอางี้อ่ะ
สดชื่น
หายใจไม่ออกหอมหน่อยหอมหน่อย
เออ แล้วป้อนน้องด้วย
เออ ไม่ได้อะ โอเคโอเค
แค่มีใครอมแล้วป่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวข้อสอบเป็นอะไรก่อนข้อสอบนี้ต้องมาโดนนมตลอดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฮะ
ไม่ถนัดอมแก้วค่ะ
อ๋อไม่ต้องอม
อันนี้ไม่ต้องอมใช่ไหม
ไม่ต้องอมไม่ต้องอม
ปกติชอบอมไง
อ๋อ ไม่บอกอ่ะ
ชอบอมอ่ะ
ไม่บอกแต่แรก
ชอบอมละ
อมโชว์เลย
ทางทางของเราไอ้จุย
เดี๋ยวข้อสอบอีกแล้วก่อนข้อสอบเป็นอะไรก่อน
เร็ว
โอเคโอเค
เร็วกินเร็ว
ไม่ป้อนหรอ
ป้อนดิ
อ่า
โอ้โหเรียกร้องหาเลยไม่ต้องยิ้มเดี๋ยวโดนนะ
ไม่เสียเสียหน้าแดงไม่ได้เมาอันนี้คือไม่ได้เมาใช่หน้าแดงอยู่แล้วเขาขาว เขาขาวกับกามเขาขาวกับกามมีสองอย่าง
งั้นกูฟันธงไปไปเลยแล้วกันกามกามกาม จบจบไป สะใจมึงละ
มาแล้วครับสำหรับสาวกที่ชอบเหล่าสาวๆ ต้องที่นี่เลยครับแอดขับเจ็ดสมัครง่ายเล่นง่ายจ่ายโคตรไว สมัครกันเลยครับ บอกเลยว่าได้มีทุนได้เสียวกับน้องๆกันอย่างแน่นอนจ้า
สำหรับวันนี้ครับก็ขอขอบคุณร้าน Heaven High
เนี่ย
สวรรค์ชั้นสูงค่ะ
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเขามีสโลแกนด้วย
ใช่ค่ะร้านเฮเว่นไฮคือสวรรค์ชั้นสูงนะคะมาพบเจอกันได้ที่นี่นะคะราชพฤกษ์นะคะ
เอางี้ โอเค
เอ้ย สวรรค์ชั้นสูง
ระหว่างชั้นสูงกับชั้นเจ็ดนี่ต่างกันไหม
ชั้นเจ็ดก็เจ็ดเนี่ยชั้นสูงก็สูง อยากสุดก็ต้องมาที่นี่
อยากต้องมาที่เฮเว่นไฮนะคะ
อีอืมอีหนู ใครที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่บอกเลยว่าเจอน้องๆได้ทุกวันแน่นอน
เออ ใช่ครับ
ใช่ น้องๆน่ารักอัธยาศัยดี บริการดี
Heaven High ถนนราชพฤกษ์อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องติดอ่าง Channel นะครับ ไปกดติดตามใน YouTube ด้วย